นี่วิธีเอาเหาะกุ้งจ้า เบิงเบิงเดี๋ยวเพิ่นก็สิเอา มุ้งเขียว
เอาใหม่มาตัดกล้วยบัด
ลงในป่า เขาเอิ่นว่าอีหยังนะไอ้ไม้
คันอีหลีมันคันอีหลีมันคันคันอีหลี
เขาเอิ่นว่าอีหยังกองไม้นี่ นี่ละ
กองเหาะกองเหาะ
กองเหาะนี่
กองใหม่ ทำมาจากไม้
เพิ่นสิเอามาไว้ให้กุ้งมา ให้ให้กุ้งเขามาอยู่แล้วก็เอา
เจ้มาเอาตัวนี้
เอาตะไคร่มาเคาะมาเอ มาสอนเอา
บ่อยาก
ลงมือนั่นก็บอกอู้แล้วสิตายอยู่ หนาวคักเอาสองเนาะอาดลาดเลย ฮอดบ่เอาวิ่งมาสอนแล้ว ดึงขึ้นให้เขาเจ้าเก็บอยู่เทิงพุ่น
ไม่มีปัญหา
ปนายมีกุ้งเลยเนี่ย
น้ำนี่ เปล่า
ว้าว
เอาไม้หยังมาใส่นี่
ไม่อันต้นก็เอิ้น
ต้นสโหน
ต้นโนต้นโนแดงต้นโนแดง
เอาต้นหยังก็ได้บ่แม่นบ่
ต้น
ต้นโนแดง
ต้นโนต้น
ต้นอิหยังก็ได้ที่มันมันสามารถแช่น้ำแล้วมันเอามันเปลือกเป็นเปลือกให้มันกินอ่ะมันกินอะไรเนี่ย
ต้นโนแดง
บ่ลงอยู่ข้างคาพุ่นเลย
อืมต้องลงทาคุณ
โอ้มีอยู่มีอยู่ มีอยู่อะไร
ว่ามีอยู่มีอยู่นั่นน่ะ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 โอ้ยมีล้วนมีล้วน
มีเหรอเนาะมีเหรอเนาะ
โอ้ยมันข่อยลงน้ำแต่ที่แรกนี่กุ้งสิบ่แตกมันนี่
มีเหรอเนาะสดๆเลยจะเบิ่งเด้อบัดนี้ ย่างสิได้อยู่ดอกย่างบ่ได้ก็สิจักถ้วยอยู่ล่ะวะ
บาดยาก็ยืนอยู่ของเสือฝั่งนี้
อากาศหนาวหนาวลงเล่นน้ำจ้าพี่น้อง
มีรุ่นอยู่มีรุ่นอยู่
เบิ่งดูเขาเจ้าว่า อยากเล่นน้ำว่าซั่นช่วงหน้าหนาวเบิ่งมาเล่นน้ำเอากุ้ง
มาแล้วมาแล้ว เอาบัตรต้มเขา
ต้นเฝ้าต้นเฝ้าปลดปลดเสื้อไว้
ต้อมเข้าบัดนี้หมดแล้ว
ปลดเสื้อปลดเสื้อ ต่อมาทางนี้ปล่อยมา เดี๋ยว ต่อ สาวใหญ่สาวใหญ่มันดอกน้ำ
มีอยู่
น้ำมาข้างไว้นี่
นี่เด้
ขึ้นบ้านท่านแล้ว บัดนี้จากเตียสิได้นั่งหน้าข่อยก็สิได้นั่งข้างหลังผู้เดียวเด้อบัด
นั่งเป็นหมู่ดอก สินั่งเป็นหมู่ดอก
บ่ได้หลายปานใดเที่ยน้องเล็กว่าได้หลายกว่านี้
โอ้ยมื้อนี้มือสมัครเล่นเนาะผมมาเอาก็เป็น
เบิ่ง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 นี่นี่นี่โตกุ้ง
กุ้งมีแต่ตัวงามๆนะคะ
นี่นี่โตกุ้ง อ
ยับลงไปโลดนั่ง ยับลงไปเลยทำมีเงี้ยมีอย่างหลายๆคนยับลง
ตกใจนึกว่ามันงูเว้ย
กุ้งหลายเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้กุ้งหลายมัน
เออ อันนั้นลงไปไว้ใต้เนื้อมองใต้พ้นพี่เอกอะมัน เออนั่นเลยพ้นไปหันของเอามันจะตื้นเนื้อหัน
เจ็บกุ้งจ้าเจ็บกุ้ง เจ็บกุ้งเด้อพี่น้อง
ตั้งมีปลาไหลเดี๋ยวอย่างว่าได้ปลาไหล
ได้เป็นไรไหมน่ะ
ตัวไงวะ
ไงได้เหรอ
ตัวใหญ่อยู่ กันแม่นใดหลายๆตัวก็ นั่นเลยเหรอตัวใหญ่ๆสินี่
มึงนี่เราปล่อยมันอยู่สาตัวหนึ่ง
กุ้ง
<laughs>
กุ้ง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 เต้น
มันหน่อยเลยเนาะ
ลงเสียวกันมันที่
มันมีหน่อย
กูพาสิเบิดแล้วเนี่ย อบต ยับลงไปโลดนั่ง ยับลงไปเลยทำมีเงี้ยมีอย่างหลายๆคน
ตกใจนึกว่ามันงูเว้ย
กุ้งหลายเนาะอันนี้เนาะ
อันนี้กุ้งหลายมัน มีหอดอีกกระปู มีหอดปูพี่น้องปุ่นน่ะมาเบิ่ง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 
เก็บเลยผมไปอาบน้ำกัน
อืม
จะได้เดินทาง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเหาะหนึ่งพี่
เดินทางหยังอ่ะไปกินก่อน
เออกินก้อนนั่นแหละไปอาบน้ำทา
พี่พี่อีกเหาะหนึ่งพี่
อ่าอ่าอ่า
สองเหาะเก็บซอยกันมัน เก็บซอยกันมัน
ทำ
ได้
กุ้งเต้นนะคะ
หันไปเอามาแล้วมา ใส่ข้าวคั่ว พริก หัวหอม
ข้าวคั่วพริกผง
สดๆเลยจ้าพี่น้อง
พริกผงอยู่ พริกผงชูรส เต็มดงดงเลยบัน
ข้าวคั่วพริกป่น คั่ว ต้นหอมต้นหอมผักชีเตรียมไว้แล้ว
ผงชูรส
น้ำปลา
น้ำปลา หอมด้วยก่อน
ปลาร้าเยอะนิดนึง
ปลาร้าเหยาะนิดนึง
โอ้ยมันเต้นเดี๋ยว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 มันต้องสูตรมันต้องเอาฝาปิดฝามาฝามา
เดี๋ยวก่อนใส่ฝาก่อนนี่ มาบัดนี้
เดี๋ยวฝาถือไปปุ่นแล้วไปเขย่าข้างนอก
อ่ะ ไป
ไปฝาปิด
ฝาปิด
อุ๊ย
เปิดเปิดเปิดชั่วก่อนก่อนสิเขย่านี
คือมันคือกั่น
เขย่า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 
เขย่าแห้งกว่านั้นเออ
มันก็สิแห้งปานใด
ให้มันให้มันเข่าเครื่องเนาะ
นี่นี่นี่
เขย่าแห้งให้มันเข่าเครื่องเปิดออกมานี่
ที่เปิดไว้ให้
ชูเว็บบุ้ยน่าอร่อย
อืมเคยกุ้งเต้น
อื ม
มันต้องใส่อันนั้นด้วยตะไคร้น่ะ ได้ไข่ไหม
ตะไคร้ว่าไหมตะไคร้
ฝานฝานตะไคร้ชิ้นเล็กๆ
นี่นี่คือเขย่าแล้วจ้ะนี่บ่ กุ้งเต้นสดๆเลยจ้ะนี่เออ พี่ เบิ่งเบิ่ง
เต้นออกแล้ว
โอ้ยออกหมดแล้ว คำใหญ่ๆ
โอ้ยจะไปเอาซ่อน ไม่ต้องเอาซ่อน ไปจับมัน มาเกิน
เรียบร้อยเห็นบ่อ๊าด น้องเบิ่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 ง
เต้นมันเต้น
สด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 
อืม มันก็สิแซ่บเนาะเอาตำบักหุ่งมา